ค่ะท่านผู้ชมคะ อันนี้ก็คือเป็นแหนแดงนะคะ มี2เข่งเนาะ อันนี้เป็นแหนแดงย่าอิงนะคะ ก็คือแหนแดงเล็กไม่พอนะคะ วันนี้จะเอาไปส่งให้ลูกค้า เน้นย้ำนะคะว่าแหนแดงเรา ต้องปลูกแบบอินทรีย์ 100% 100%นะคะ เราไม่มีการใส่ฮอร์โมนเร่งให้สวยหรืออะไรทั้งนั้นนะคะ คือเราเน้นย้ำที่ความปลอดภัยสิ่งแวดล้อมของคนและสัตว์เลี้ยงนะคะ นี่ สวยมากๆเลยค่ะ นี่เป็นกล้องสดนะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือเราจะสะเด็ดน้ำไว้ย่าเก็บมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ นี่ แล้ววันนี้เดี๋ยวเล็กจะพาไปดูแหนแดงบ่อของเล็กที่เลี้ยงไว้ที่บ้านนะคะว่า ทำอย่างไรเลี้ยงแล้วไม่แก่เลยค่ะ ไม่มีที่แบบว่าจะแห้งเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็ได้เปลี่ยนออกใหม่ มันมีวิธีอยู่ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีตอนเช้านะคะ ตอนนี้เล็กมาเปิดน้ำประปานะคะ แต่ว่าที่บ้านจะมีเครื่องกรองนะคะ คือ คลอรีนก็จะน้อยมากเล็กก็เปิดใส่ บ่อแหนแดงนะคะ เป็นกระชังบกนะคะ ตรงนี้พี่สาวยังแปลกใจว่าทำไมแหนถึงไม่แก่นะคะ แหนไม่แดงไม่แก่ไม่แห้งนะคะ แหนจะเขียวสวยอยู่ตลอดเวลาเลยคิดว่านะ ด้านล่างนะคะ แทบไม่มีดินเลย มีดินนิดเดียวจริงๆนะคะ แล้วก็มันจะมีใบไผ่ค่ะ ใบไผ่ ร่วงลงมานะคะ แล้วก็ นานไปเนี่ยมันจะจมอยู่ด้านล่าง เนาะ คือเป็นปุ๋ยอย่างดีเลย ตรงนี้เล็กแทบไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะคะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย มันจะเขียวอยู่อย่างเงี้ยค่ะท่านผู้ชมนานไปนะคะถ้าเราไม่แบบว่ามาเปิดน้ำใส่หรือมาแตะอย่างเงี้ยให้มันเคลื่อนไหวนะ มันก็จะขึ้นชั้นค่ะ จับตัวกันเขียวแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะขึ้นชั้นขึ้นมา อันนี้ก็คือแหนจะกินน้ำด้วยนะคะ เล็กก็เลยจำเป็นต้องมาเปิดน้ำใส่นะคะ เนี่ย มาถ่ายให้ดูค่ะว่าการเลี้ยงแหนแดงของเล็กจะ ทำแบบนี้นะคะ แล้วก็กดติดตามไว้นะเล็กมีอีก แบบหนึ่งนะคะ ซึ่งท่านผู้ชมต้องไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนไม่ใช้ดินไม่ใช้ปุ๋ยนะคะ เดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปให้ดูว่าใช้อะไรเลี้ยงนะคะ เดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปให้ดูแต่วันนี้ต้องเร่งรีบไปทำภารกิจหลายอย่างนะคะ ก็เลยมาบอกนะคะว่าอันนี้คือเปิดน้ำใส่บ่อแหนแดง นะคะ นี่ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะคะ ก็คือเป็นปุ๋ยใบไผ่ ค่ะเล็กก็มาถ่ายให้ดูนะคะ ถ่ายคลิปให้ดูเผื่อเป็นแนวทางตัวเลือกนะคะสำหรับเกษตรกรที่อยากเลี้ยงแหนแบบสบายๆเหมือนเล็กนะคะ ก็คือของเล็กจะเลี้ยงแบบสบายๆเลย ตรงนี้คือไม่แกะแล้วก็เก็บให้ไก่กินได้ตลอด เน้นย้ำนะคะว่าเล็กจะปลูกแบบอินทรีย์ 100% ใครจะบอกว่าปุ๋ยนู่นนี่นั่นดีอย่างไรนะคะ ใส่ฮอร์โมนที่เป็นอันตรายนะคะ เล็กจะไม่ใส่เลยเพราะว่าถ้าดูดีๆ ถ้าเดินมาแรกๆนะคะ มันจะมีตัวกบด้วย กบคือมันจะมาไข่ตรงนี้นะคะ ไม่ได้เลี้ยงนะคะ กบตามธรรมชาติเลย แล้วด้านบนมันจะมีเขียดตัวเล็กๆอยู่ข้างบนนะคะ เดี๋ยวเล็กจะถ่ายให้ดู เนี่ยเห็นไหมนะคะ เนี่ยก็คือเราปลูกแบบอินทรีย์ 100% ใครจะบอกว่าเอาปุ๋ยอะไรมาใส่ให้มันสวยไวอะไรแบบนี้นะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ขายไวไม่นะคะ เล็กไม่ใส่เลย แม้กระทั่งปุ๋ยน้ำ AB นะคะ ที่เขาบอกว่าใส่ผักไฮโดรนะคะ แล้วไม่เป็นอันตรายอะไรก็ตามนะคะ เล็กไม่ใส่เลย เล็กปลูกแบบธรรมชาติแบบนี้เลย เพราะว่าเรานะคะนึกถึงสิ่งแวดล้อม นึกถึงสัตว์ที่เราเอาไปให้กินนะคะท่านผู้ชมก็คือเล็กเลี้ยงไก่ ข้างถุงอาหารไก่เขาจะบอกว่า คือให้อาหารแล้วเนี่ย ให้อาหารไก่แล้วต้องเว้นระยะนะคะว่าให้อาหารทันทีแล้วอย่าเพิ่งเอาไก่ไปฆ่ากินนะคะ เนี่ยท่านผู้ชมคิดดูขนาดอาหารไก่นะคะ แต่คือแหนแดงเราคำนึงถึงความปลอดภัยของสัตว์เลี้ยงอันดับหนึ่งเลย เพราะเล็กจะเน้นย้ำด้านนี้นะคะ แล้วก็มองดูมันจะมีกบตัวเล็กๆอยู่ด้านล่างนะคะ คือเขาอยู่ได้เขาก็กินไปด้วย แล้วก็ให้ไก่ไปด้วยนะ เนี่ยแล้วเล็กก็สำหรับคนนะคะ เล็กก็ใช้แหนแดงนะคะ เอาไปใส่ต้นไม้ ใส่มันใส่มะละกอ คือพืชผักที่เรากินนะคะ เราจะได้ปลอดภัยแล้วก็ดินเราจะได้ดีด้วยเนาะเล็กจะนึกถึงสิ่งนี้เป็นอันดับแรกนะคะ เพราะฉะนั้นไว้ใจได้เลยนะคะ และก็อยากให้หลาย ๆ ท่านที่รักสุขภาพคือย้ำคือให้ความสำคัญตรงนี้ด้วยนะคะ มันจะดีมาก ๆ ต่อสุขภาพของเราและสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะ เดี๋ยวเล็กมาบอกวิธีการเลี้ยงแหนที่รับรองว่าไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนและเล็กทำแล้วสำเร็จนะคะ เดี๋ยวเล็กมาบอกนะ ทุกคนกดติดตามไว้นะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปแล้วแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ